สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 นะครับผมสวัสดีกับทุกๆคนเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมมีแนวทางดีมาฝากเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางดีๆที่นี่ที่ช่องอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษปกติรวมไปถึงฮานอย VIP นะครับแล้วก็จะมีนะครับแถมท้ายด้วยอะไรเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูแนวทางสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไปดูผลของเมื่อวานกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่ามันมายังไงบ้างนะครับเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษออก 22888 นะครับแล้วก็ฮานอยปกติออก 90369 นะครับแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ 44211 นะครับซึ่งนะครับเมื่อวานนี้มีเบิ้ลมาอย่างแบบล้นหลามเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีสัญญาณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับที่ให้เราระวังนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดีๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ เด่นรองเหมือนเดิมนะครับเราจับมาทำสูตรข้าวต้มมัดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษนะครับผมให้เด่น2รอง4นะครับแล้วก็ฮานอยปกติผมให้เด่น5รอง8นะครับแล้วก็ฮานอย VIP ผมให้เด่น0รอง6เนาะนะครับก็จะเป็น2 4 5 2 4 5 8 0 6นะครับ2 4 5 8 0 6นะครับจะเป็น2 4นะครับ2 5 2 8 2 0 2 6นะครับ4 5 4 8 4 0 4 6นะครับ58 50 56นะครับ80 86แล้วก็06ไปกับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบบอกเมื่อวานนี้มันมีเบิ้ลนะครับมันมีเบิ้ล88ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มี0ตกค้างด้วยวันนี้ก็เลยคิดว่า0นะครับไม่คิดแหละนะครับเอาวิเคราะห์ว่า8กับ0เนี่ยมันจะลาก0มาเพราะว่า8กับ8เนี่ยก็เท่ากับ3กับ3นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวที่มันค้างอยู่ก็คือน่าจะเป็น0นั่นแหละนะครับสำหรับเม็ดเดียวสายรูดสายวิ่งสายมินิมาราธอนล่าเสียวนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับก็ ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับกดรีบลงชั้นบนชั้นล่างให้เรียบร้อยนะครับใครหลุดจากเมื่อวานนี้ก็ทบให้หนักๆเลยแล้วกันนะครับได้เมื่อไหร่ให้หยุดหลุดให้ทบนี่คือสเต็ปของนักการลงทุนที่ดีนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาส่งท้ายกันนะครับด้วยนะครับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับผมให้เด่น2รอง9เด้อนะครับลาวพัฒนาวันนี้ผมให้เด่น2รอง9นะครับก็จะเป็นนะครับ เม็ดเดียวล่าเสียววันนี้ผมฟันว่า9มานะครับผมฟันว่า9มาวันพุธนะครับเพราะว่าวันพุธเนี่ยลาวพัฒนามักจะแบก9มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนักลงทุนทั้งหลายนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับก่อนออกเดินทางสำหรับวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 นี้นะครับอย่าลืมนะครับเอาหน้าสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับให้ได้กำไรอย่างล้นหลามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ